ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับวันนี้หลายๆคนหยุดนะครับแต่ผมไม่หยุดนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเดินทางมาแถวห้วยขวางครับเนื่องจากว่ามีในเรื่องของร้านนะครับร้านหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าคุ้นเคยกันดีนะครับเขาบอกว่าเขาเปิดใหม่ล่าสุดเป็น Grand Opening ครับวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับร้านนี้มีชื่อว่าร้าน ดี วัน มอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งเขาเคลมว่าร้านของเขานั้นเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในประไม่ใช่ประเทศที่พูดผิดใหญ่ที่สุดในห้วยขวางในในในย่านของห้วยขวางนะครับเอาเป็นว่าใหญ่ขนาดไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับตอนนี้ จะเห็นได้ว่าเปิดมาบารังกักเลยครับใหญ่โตมากนะครับพื้นที่ก็น่าจะ ตีเป็นไร่นะอันนี้ต้องตีเป็นไร่นะครับน่าจะใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตข้าม ข้าม ข้ามแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันไป รถว่างแล้วมา อ่ะนี่เดินทางมานะครับก็จะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกวันนี้คือมี Grand Opening นะครับเพิ่งจะเปิดใหม่เลยนะครับวันนี้ สิบสอง นะครับก็มีรถทั้งหมดนะครับเป็น สไตล์ตระกูลของ Honda เท่านั้นนะครับเนี่ยครับ Honda Scoopy Honda Honda Lead นะครับนี่ Lead ก็มี Lead สีใหม่นะครับมีพร้อมขายเลยมี Honda Zoomer X แล้วก็ Honda เอ่อ Scoopy i มีหมดเลยนะฮะมีเพียบนะครับแล้วก็ ด้านนู้นก็จะมี Honda Click นะครับแล้วก็ Honda Super Cub ซึ่งพูดง่ายคือเป็นตระกูลรถเล็กทั้งหมดที่เป็นของ Honda นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเนี่ยอ่านให้ชัดๆ Grand Opening นะครับศูนย์จำหน่ายบริการ Honda ที่ใหญ่ที่สุดในห้วยขวางนะฮะ เห็นเนาะ อ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่าปะ ใหญ่จริงฮะใหญ่มากอ่า อย่างที่บอกว่าพื้นที่น่าเกือบเกือบไร่อ่ะเอางี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ซึ่งวันนี้เปิดนะครับเปิดทำการก็มีคนมาซื้อรถด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับเจ้าของกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีทุกคนครับ มาแบบอลังการงานสร้างเลยนะฮะขออนุญาตใส่ไมค์หน่อยอะ
ครับ
เริ่มต้นเลยแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับ ชื่อแทนนะครับ เป็นเจ้าของโชว์รูม
ครับ
Honda ในห้วยขวางก็คือศูนย์ Honda นำเจริญวุฒิของเรานะครับ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ว่าศูนย์ Honda นำเจริญวุฒิอ่ะมันไม่สามารถขยายได้
อ่า
เราเลยได้ทำการเปิดพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ก็คือเยื้องๆประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ
อ่า
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
อ่า
ไม่ใช่ใหญ่ขึ้นธรรมดา ใหญ่ขึ้นแบบมหาศาล big size มากคือ
อ่าเพื่อรองรับลูกค้าครับผม
ถ้าคุ้นหน้าคุ้นตาดีเนี่ยเคยเคยเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งนะครับ ที่นำเจริญก็คือร้านเฮียหมานั่นแหละ ที่ว่าอยู่ข้างๆนั่นแหละนะครับแล้วน้องแทนก็มาต้อนรับคือผัดเวรกับกับเจ๊กับคุณแม่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือตรงนั้นก็ยังอยู่
ครับผม ใช่ครับผมถูกต้อง
แต่ว่าตรงเนี้ยคือใหญ่กว่าตรงนู้นอีก
ใช่
แต่ไม่ได้ใช้ชื่อนำเจริญนะ กลายเป็นชื่อว่า ดี วัน มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับผมอ่า
โอเค ซึ่งเมื่อกี้นี้พี่ดูพื้นที่คร่าวๆ น่าจะเกือบเกือบไร่มั้ง
ก็ใกล้เคียงครับประมาณ
ใกล้ใกล้เคียงเนอะ
ใช่ครับผมโดยประมาณ
แล้วก็นี่ก็คือพนักงาน โอ้โห แบบพร้อมให้บริการ
ใช่ครับผม
เซลล์แล้วก็ service แล้วก็หัวหน้าแก๊งนะครับ
ครับผม <laughs>
อ่า ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันเปิดวันแรก
ก็เป็นเรียกว่าไงดีก็เปิด grand opening
Grand Opening
ใช่ ครับผม
ฉะนั้นใครที่จะมาซื้อก็คือสามารถจะมาซื้อที่ได้เลย
ได้เลยครับผม
อ่า โอเค
ก็คือได้ทั้งสองที่แต่ว่าเรียกยังไงดีสต็อกเราอ่ะ
อืม อืม
จะอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่เหมือนกับตรงนู้นอ่ะมันขยายออกไม่ได้แล้ว
อืม มันไม่มีพื้นที่เก็บรถ
ใช่ครับผม
เห็นมีคนบอกว่าเมื่อตอนที่รถนำมาส่งจากทางไทยฮอนด้า
ครับผม
ประมาณ สาม คอนเทนเนอร์
ป้ารถใหญ่
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือถ้าเกิด สาม คอนเทนเนอร์นี่ก็คือน่าจะมีประมาณสัก สามสี่สิบ คันเลย
สามสิบสี่คันโดยประมาณ
ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับผม
มีพื้นที่เก็บนะ
ใช่ก็คือมามันโชว์ที่นี่เลย
อ่า
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พาเดินชมแล้วกันนะครับเริ่มต้นก่อนที่นี่ก็คือจะมีในเรื่องของรถที่เป็น
ได้เลยครับผม
Honda เล็กทั้งหมดถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ
อ่า อ่า ซี อาร์ เอฟ ก็คือมีขาย
มีครับผมรับได้เลย
ซึ่งณ ณขนาดนี้เนี่ย ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล เนี่ยในบางร้านไม่มีขายนะ
อืม
ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ารถขาดหรือว่าเขาไม่ได้เอามาสต็อกก็ไม่รู้แต่ว่าที่ร้านเรามี
ครับผม ใช่ครับที่ร้านเราสามารถรับได้เลยเนี่ยตอนนี้ก็คือเอาออกได้เลย
อ่าโอเค โอเค มีสองคันนี้เลยนะครับ
รับได้เลยนะครับผม
สกูปปี้ไอนี่คือไม่ต้องพูดถึงรถไม่มีขาดอยู่แล้ว เพราะว่าขายดีนะฮะ
ใช่ครับผม มีครบทุกสีเลยนะครับตอนนี้
อ่าอย่างคันนี้ก็คือเป็น เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ถูกไหม
ใช่ครับ
เป็นตัว Kitako Edition ที่เป็นรถที่ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็พร้อมขายเหมือนกัน
พร้อมขายเหมือนกันใช่ครับผม
ถ้าเป็นตัวธรรมดามีไหมแทน
ตัวธรรมดาตอนนี้จะทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับ
อืมอืม
สีจะแล้วแต่คละๆกันมา
โอเค
ก็คือตอนนี้ในตลาด เอ ดี วี จะค่อนข้างหายากมาก
อ่าใช่ใช่
อ่า ก็แต่ของเราอ่ะมันก็คือจะทยอยเสิร์ฟมาเรื่อยๆจะทยอยส่งมาแต่ก็ต้องอดใจนิดนึงถ้าสำหรับลูกค้าที่เอ่อระบุสีเหมือนกับว่าต้องการสีนั้นสีนี้อ่ะมันอาจบางทีมันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกันแต่ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม อืม ครับ แล้วแต่ความความบังเอิญว่าล็อตนี้มีรถหรือเปล่าหรือไม่มี
อ่าใช่แต่อยากให้แนะนำจองจองไว้จะดีกว่า
ถ้าจองในโอกาสที่จะได้แบบว่าสีตรงเนี่ยมีแน่นอนถูกไหม
ใช่แล้วก็ไม่เละไม่นานด้วยครับเพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าจัดลำดับคิวว่าลูกค้าคนไหนอ่ะ
อืม ไม่นาน อืม
ที่ เขาแบบอยากได้สีไหนเราก็จะจัดลำดับตามความสำคัญเวลารถมาเราก็โทรเรียกเลย
อืม โอเค
ใช่ครับผม
อันนี้จะเป็นโซนรถเล็กนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีในเรื่องของรถใหญ่ สามร้อย ยอดฮิตอย่าง ซี อาร์ เอฟ และยอดฮิตกันนั้นก็คือตระกูลของ Forza กับ เอ ดี วี
ใช่ครับผม
ร้านเราก็มี
มีเช่นกันครับผม
เมื่อกี้นี้แอบถามเจ๊นะครับ เพราะว่ามีน้องๆหาอยู่ก็คือตัวของ Forza สามห้าศูนย์ ซึ่งหลายๆร้านไม่มีต้องไปซื้อต่างจังหวัดไปซื้อสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อ
แต่เจ๊ก็บอกว่าก็พอมีบ้างถามว่าเจ๊มีประมาณกี่คัน สี่ซ่าห้าคันในต่อเดือนเนี่ยเจ๊มีอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแกจะอุตส่าห์แบบหาสต็อกมาให้ได้
อ๋อครับผม
อ่า อย่างตอนนี้เห็นบอกว่าของเดือนหน้าเนี่ยก็มาจองได้ถ้าเกิดใครอยากได้อืม
ใช่ครับก็คือลูกค้าของเราอ่ะต้องแจ้งก่อนทางนี้นิดนึงว่าเออในส่วนของ
ครับ
เอ ดี วี หรือ Forza อาจจะรับรถช้านิดนึงต้องอดใจไว้แต่ว่าของเรา
อ่า อืม อือฮึ
ก็อย่างที่ทางคุณจาคุณจรแจ้งก็คือ
อือฮึ
รถอะค่อนข้างจะเยอะเราก็คือมาเรื่อยๆว่าอย่างนั้นดีกว่าอ่ารอไม่นาน
มาบ่อย มาเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าแบบว่าอยาก อยากได้ก็คือมาจองปั๊บ ถ้าเกิดมาปั๊บ แกโทรกิ้งบอกทันทีให้มารับทันทีเลย
ก็ใช่ครับ คือเราเราไม่ค่อยได้กักรถไว้ลูกค้าอยู่แล้ว
โอเค
เราก็อยากให้รถลูกค้ารับรถเร็วเนาะอ่าเพราะว่าลูกค้ารับรถเร็วลูกค้าก็ได้เอ่อมีความสุขกับการได้รับรถนะครับ
อืม ได้ขี่เลย
ใช
อย่างช่วงปีใหม่นี้ก็อาจจะได้ขี่เลยนะครับ
่ ใช่ครับผม
ซึ่งต้องบอกเห็นเห็นชัดเจนเลยว่าตอนนี้ พี ซี เอ็กซ์ ร้านแทนเยอะมาก เยอะจนตกใจอ่ะเนี่ยไม่รู้จะเก็บอะไรไปเยอะแยะขนาดนี้ นี่ก็คือเป็นน่าจะเป็นประมาณ Gen สาม แล้วของตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นสีสีใหม่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คือเยอะคือถ้าใครหา พี ซี เอ็กซ์ ไม่ได้มาที่นี่มีแน่นอน
มีแน่นอนครับผม
พูดกันไปเยอะแล้วณขนาดนี้เนี่ยถามนิดนึงในเรื่องของราคาล่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ราคา
กับรถของเรา
ราคาถ้าในส่วนของการผ่อนก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของ Finance นะครับแต่ขอ
อือฮึ
present นิดนึงว่า
อืมอืมอืม
Finance เรา
อืม
ออกง่ายออกเร็วครับผม
อืม ออกง่ายออกเร็ว
ใช่ครับ
ราคาก็เป็นราคากลาง
ใช่ครับ เป็นไปตามที่
อืม
Finance กำหนดดอกเบี้ยราคาถูก
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมไปดีลให้
คือจริงๆแล้วการผ่อนรถเนี่ยไม่ได้เป็นที่ร้านกำหนด แต่เป็นที่ไฟแนนซ์กำหนดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค แต่ถ้าเกิดว่าต้องการรถเร็วๆก็มาออกที่นี่ไฟแนนซ์จัดการให้หมด
ครับ แล้วก็แต่ว่าจะแจ้งเออจะแจ้งไว้อย่างหนึ่งคือบางทีมันจะมีในส่วนของว่า
อืม
Finance อ่ะ
อืม
บางที่เขาอาจจะไม่คุ้นชินกับทางแบบอาชีพลูกค้าหรือว่า เป็นเคสของลูกค้าเขาก็อาจจะมีการติดขัดหรือทำให้ลูกค้าออก
อือหือ ออกยากอืมโอเค
ค่อนข้างยากอ่าแต่ของเราอ่ะเนื่องจากว่าเรามี อัตราการขายค่อนข้าง ก็พอพอพอสมควรละกันอ่า
ก็ดี อืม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 
ก็ทำให้ checker หรือทางพนักงานไฟแนนซ์เราค่อนข้างจะคุ้นชินทำให้ปล่อยมีปล่อยได้ง่ายขึ้นอ่า
อืม ปล่อยได้ง่าย โอเค
ลูกค้าออกสะดวกขึ้นดีกว่า
อืมโอเค
นะครับ
ตามนั้นนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกก็คือว่าเนี่ยอย่างตระกูล พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยมีทุกสีจะเป็นตัวดิสตัวดัมเขามีหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าหันมาฝั่งนี้ นี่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  ตัวของ Honda นะครับ Scoopy i ตัวของ Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวของ Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็ตระกูล Huawei ก็มีนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ถ้าเห็นจอดตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย คือสามารถที่จะซื้อได้เลย
รับได้เลย
รับได้เลยทันทีโอเค
แน่นอนครับผมเออแล้วผมได้ข่าวมาว่าบางร้านเออเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืมอืม
บางที่
บางที่
เวฟร้อยสิบเอ้ยเวฟร้อยยี่สิบห้าขออภัยเวฟร้อยยี่สิบห้าค่อนข้างขาดนะครับแต่ที่นี่รับได้เลยอ่า
ครับ ใช่ คือเนี่ยเห็นเห็นหน้าเห็นเห็นตาเลยว่าถ้าคุณอยากจะได้ตัวของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที่เขาไปทดสอบกั่นมาว่าขี่ขึ้นอะไรดงดอยอะไรของเขาซึ่งไม่มีโอกาสได้ไป
ใช ใช่ ครับผม
ก็ลองมาซื้อกันได้นะครับผม
<laughs> ได้เลยครับผมตัวนี้
รวมถึงตอนนี้เนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือโซนของโชว์รูมทั้งหมด
ครับ
แล้วอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราขายอย่างเดียวเรามี service ด้วยไหม
อ๋อ service มีครับผมในส่วนของ service เราจะมีทั้งในส่วนของอะไหล่แล้วก็ในส่วนของเอ่องานบริการเช่นงานซ่อมเล็กซ่อมใหญ่มีอยู่ทางด้านหลังครับเนื่องจากว่าพื้นที่เราค่อนข้างเยอะเราก็จะแบ่งเป็น
อืม อืม ครับ เยอะมาก
section ในหลายๆ section
โอเคงั้นเดี๋ยวให้แทนเป็นคนพาเดินนำได้ไหม
ครับผม อ่าได้ครับเดี๋ยวเชิญคุณจรด้านนี้เลยครับผม
โอเคครับ ได้เลยครับป่ะเดี๋ยวเราไปดมไปเดินไปดม <laughs> ไปเดินดูกันดีกว่าไปดมแล้วนะฮะตอนนี้โอ้มีห้องรับรองลูกค้างี้เลยเหรอ
ก็ก็จะมีอันนี้ก็จะมันจะมีหลายๆอย่างครับแบ่งเป็นหลายโซน
โอ้ อ่า ฮะ อืม
อันนี้ในส่วนตัวนี้พอดีวันนี้มันเป็น grand opening
เพิ่งเพิ่งเปิดว่าอย่างนั้นดีกว่า
เลยยังไม่ค่อยแบบเป็น
เรียบร้อยเท่าไหร่
สัดส่วนเท่าไหร่อ่า
อ่าเพราะว่าเนี่ยเราจะให้ดูว่านี่คือผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ๊เขานะครับ กับแทนเขาก็โอ้โห มากันแบบหลายครอบครัวมากมาย เพราะว่าเมื่อกี้จริงๆตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือบริเวณที่เขาจัดโต๊ะจีนประมาณสักสามสี่สิบโต๊ะได้เนาะ
ได้อยู่ครับผม
ใหญ่มากนะครับ อร่อยมากนะครับ แต่ผมไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าผมกำลังคุมอาหารอยู่ผอมลงเนอะผอมลงเนอะอ่ะเดี๋ยวให้แทนพาไปเลยดีกว่าปะ
ครับ ห้องนี้ก็คือในโซนโซนนี้เราจะแบ่งว่าโซนเนี้ยจะเป็นโซนของ
อืม
เอ่อโซนอะไหล่
เข้าเข้าได้นะเข้าได้นะอ่ะปะตามมาตามมา
เข้ามาได้ครับเข้ามาได้
อันนี้เป็นโซนอะไหล่แต่ว่าด้วย
ใช่ยังยังไม่ได้วางพอดีมีงาน
ด้วยความที่ยังยังไม่ได้วางคือเป็นสต็อกอะไหล่อยู่ตรงนี้
<laughs> ใช่ ใช่ทั้งหมดนี้เลยครับจะอยู่ในนี้
อ่าโอเค ฉะนั้นถ้าคนอยากจะได้อะไหล่แท้ก็คือมาเบิกได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าอะไหล่ทางอะไหล่ของเราอ่ะก็คือจะมาจากทางเอ่อ
อ่า
Honda โดยตรงอยู่แล้วเพราะว่าศูนย์เราอยู่ใกล้ๆแต่ว่าตรงนั้นอ่ะก็อย่างที่บอกพื้นที่จำกัด
โอเค อืม
อ่าเราก็เลย
เดี๋ยวเราจะเราจะ move มาตรงนี้ให้มันเป็นห้องอะไหล่เลยอ่า
ใช่ ใช่แต่ตรงนั้นก็มีเหมือนปกติแต่ว่าเราก็จะแบ่งเป็นในเราก็จะเหมือนกับสต็อกให้มันมากขึ้นให้มีความแบบเหมือน
โอเคครับ อืม
เอ่อตอบเอ่อลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
อ่า
ได้ครับ
แล้วก็
โซนอะไหล่นะอ่าเดินต่อไป
ใช่ แล้วก็มาทางด้านหลังได้เลยนะครับ
ใหญ่มากนะฮะ อย่างที่บอก นี่ก็มีห้องห้องน้ำแยก อ่า
ครับผม
โอ้โห ด้านหลังนี่คือพร้อมในเรื่องของการให้บริการมากเลยนะครับ ช่องซ่อมมีถึง ห้า ช่อง
ครับผม
โอ้โห คือถ้าลูกค้าอยากจะมาทำการ service ปั๊บก็คือจอดตรงนี้ปั๊บเข้ามาได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็คือต้องมีช่างเยอะมากเลยล่ะ เพราะว่ามีห้าลิฟต์ยังไม่รวมแต่คนทำงานทั่วๆไปด้วย
ใช่ครับ ก็คือ ห้า ตัวเนี้ย
อืม
ถ้านับรวมกับที่เป็นตรงศูนย์ เพราะว่าศูนย์เราไม่ได้ไกล ก็คือจะบวกกับอีก
อ่าฮะ
สี่ ตัว เป็นทั้งหมด
โอ้
เก้า ตัวนะครับ
เก้าตัวเลยโอ้โห
ใช่ครับผม
ทั้งตัวของนำเจริญเองก็คือรับได้สี่
ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่รับได้อีกห้าเป็นเก้า
ใช่ครับผม
ใครที่แบบว่าอยากจะใช้บริการก็เต็มที่เลย
ใช่ครับ
อะไรนะ ศูนย์อยู่ที่ไหนอยู่
ศูนย์อยู่
เยื้องๆร้านเดิมอ่ะ ร้านนำเจริญร้านเฮียหมาเอางี้ดีกว่า
ครับผม อ่า
ตรงข้ามประชาสงเคราะห์
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ่าชัดเจน
อ่าหาง่ายเพราะว่าถ้าเกิดมาถึงซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบสี่
อืม
มากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ที่ชัชชาติกิน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่
อ่า อ๋อ นั่นชัดๆกินเหรอ
ใช
พี่ก็ได้กินว่ะอ่า
่ โอ้ย
โอเค โอเค
ร้านนี้ดังอยู่
เยื้องๆกัน
เยื้องกันครับ
คือจะเห็นได้เลยว่ามี Honda แบบเต็ม เต็มแบบใหญ่สุดอะในที่เขาบอกเอาไว้ตามที่เขาคุยไว้เลยว่าใหญ่ที่สุดในย่านของห้วยขวางนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม
แล้วก็เมื่อกี้นี้พอเราพูดถึงเรื่องของช่างนี่ครับ ช่างเสนอหน้ามาเลยครับ มากันเต็มมาก
<laughs>
คือยังไม่รวมที่ต้องมาจากทางนู้นอีกนะ ใช่ไหมอันนี้ก็คือคนที่แบบว่าพร้อมแล้วก็มีการ
ใช่ครับผม
train จาก Honda มาแล้ว
ใช่ครับผม
แจ๋วมากนะครับ
แล้วก็ลิฟต์พวกนี้ก็จะเป็นพวกในส่วนของตัวลิฟต์ไฟฟ้า ซึ่งสามารถใช้กับตัวรถใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
อ่า โอเค รถใหญ่ในที่นี้ในการ service ก็คือ สามร้อยซีซี
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ฟอร์ซ่าอะไรพวกนี้
พวก Forza เอ
ใช่
ดี วี ทำได้หมด
ทำได้หมดเลยครับผ่ม
อาโอเค แล้วอย่างนี้เนี่ยจะเปิดแบบชัดเจนแบบว่าเอาให้ครบระบบทั้งหมดประมาณเมื่อไหร่แทน
ก็ภายคือเราอะ
อืม
วางแผนไปแล้ว ก็คือเริ่มเปิดได้ตั้งแต่วันนี้เลย เราขายเลยวันนี้
อ่า อ่า
ซึ่งวันนี้ ก็มีคนมา มีลูกค้าเข้ามาซื้อแล้ว
ลูกค้า ใช่ เมื่อกี้ก็มีอยู่สองคนเนาะ
นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มอีกสอง
ตอนเช้าก็มี อ่า เพิ่มอีกสองแล้ว
<laughs> ใช่ครับผม
สรุปวันนี้ลูกค้าแบบว่างงๆ สี่คน ห้าคนแล้ว ทั้งๆที่เป็นวันหยุดนะ
ใช่ครับผม ครับผม
ก็แจ๋ว ก็แจ๋ว อ่ะเอางี้ใครที่อยากจะซื้อ
ก็ดี
Honda นะครับ ในโซนของห้วยขวาง หรือว่าโซนอื่นๆก็ได้ ถ้าสมมุติว่าคุณหาคันนู้นคันนี้หาไม่ได้ที่นี่เขามีหมด ก็ให้โทรมาก่อนก็ได้ถูกไหม
หรือเข้ามาดูสีจริงเลยก็ได้นะครับ
อ่ะ โอเค
อ่า
ทวนอีกครั้งหนึ่งที่นี่อยู่ตรงไหน แล้วเบอร์โทรอะไร เปิดวันไหน ปิดกี่โมง
ก็หลักๆแล้วเราสามารถ search ว่าศูนย์ Honda นำเจริญวุฒินะครับ
อืม
เราจะเยื้องกับประชาสงเคราะห์ สามสิบสาม
อืม
นะครับ ติดกับแบงก์ธนชาติ อันนั้นคือตัวศูนย์ Honda ที่เป็น
Original
Authorized Dealer โดยตรงจากทาง Honda นะครับแต่ถ้าจะปักมาก็คือมาสามารถมาที่ประชาสงเคราะห์
ครับผม
ยี่สิบสี่ นะครับ
อ่า
เยื้องกับประชาสงเคราะห์ ยี่สิบสี่ ได้เลยครับผม
ตรงข้ามตรงข้ามมาแหละนะครับ
อ่าเยื้องๆกัน
เปิดทุกวันปิดวันอาทิตย์
เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์
จันทร์ถึงเสาร์
เอ่อ แปดโมงถึงทุ่มหนึ่ง
อ่า แปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
นะครับ
โอเคเลิกดึกอยู่นะครับใครที่จะมา
ครับผม ครับผม
service คือสามารถเข้ามาได้เลยไหม หรือว่าต้องนัดก่อน
เอ่อ ในส่วน service ก็คือ สามารถเข้ามาได้เลยครับผมเพราะว่าแท่นเราพร้อมอยู่แล้ว
อืม คือช่างเราพร้อมอยู่แล้วเนาะอ่าตามนั้นนะครับ
นะครับ ใช่ เพราะว่าที่เก่าอ่ะต้องต้องขอโทษนิดนึงว่าในบางคนเขามาแล้วเขาไม่สะดวกคือแบบบางทีรถมันมาเยอะมันต่อคิวเราก็จอดบนฟุตบาทเราก็ไม่อยากให้จอดหรอกเพราะว่าบางทีเทศกงเทศกิจเขาก็แบบไม่ค่อยโอเคเนาะ
มันแคบ อืม อือหือ ใช่ มันดูไม่ดีด้วย
ใช่แล้วที่เนี้ยก็คือมาจอดแล้วก็
อืม
service ได้เลยเข้ามานั่งลองนั่งรอกินคงกินข้าวได้เลยไม่มีปัญหาครับผม
ห้องแอร์มี ที่นั่งดูช่างก็ทำงานก็มีอ่า
ใช่ ใช่แล้วเราก็มีกล้องมีอะไรให้ดูอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ
โอเค ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ครับผม
อ่ะ ตามนั้นแหละครับ ชื่อร้านขออีกทีชัดๆ
ดี วัน มอเตอร์ไซค์ครับผม
ดี วัน มอเตอร์ไซค์นะครับโอเค
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณแทนมากที่เชิญพี่มาสำหรับวัน
อ่า
grand opening ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณจร
ขอบคุณนะครับ โอเค ฝากดูแลลูกค้าจอห์นไรเดอร์ด้วยนะครับ โอเค เอาละไปแล้วครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ